สวัสดีครับผมตางอีซูซุอยุธยานะครับผมก็เช้านี้นะครับเลิกดีเลยเดี๋ยวส่งมอบสองคันเลยครับผมเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับลูกค้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับผมแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อต่ายค่ะ
คุณต่ายครับออกรถชื่ออะไร
ออกแล้วเป็นชื่อแม่
ชื่อแม่คุณอะไรฮะ
คุณชุติมา
ชุติมานะอันนี้ต่ายมาจากจังหวัดอะไรครับผม
จะ อ่างทองค่ะ
อ่างทองประกอบอาชีพอะไรครับผมคุณแม่เนี่ย
จะ อ่าช่างเสริมสวยค่ะ
เสริมสวยก็ซื้อผ่อนนะเสริมสวยก็ออกได้
ค่ะ ใช่ ใช่
ได้เลยก็คือเป็นเสริมสวยที่ที่บ้านเปิดที่บ้าน
ออกง่าย ค่ะ
โอเคแล้วมารับรถรุ่นอะไรวันนี้
อ่าอ่าอีซูซุแซด
ตัว Z นะสี่ประตูยกสูง Z ฝามุกข้างหลังเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะข้างหลัง
หายากมากตอนนี้รอนานมากๆนะครับลูกค้าท่านใดที่จะ จองตัวนี้นะครับก็จองล่วงหน้านิดนึงนะครับตัวนี้ก็ประมาณเดือนกว่าๆของเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็
ค่ะ ใช่
น้องต่ายเป็นไงบ้างอุปกรณ์ตกแต่งได้รับครบถ้วนไหมครับ
ได้รับได้รับทุกครบค่ะ
ได้ครับผมก็
แล้วก็ถูกใจ
ได้วันนี้เดี๋ยวใกล้เลิกแล้วออกอ่าแปดโมงห้าเก้าสองนาทีก็ยังไงก่อนไปอ่ะให้น้องต่ายฝากเพื่อนๆทางบ้านนิดนึงเผื่อมีใครสนใจแนะนำมาซื้อพี่หน่อยเชียร์หน่อย
ค่ะ อ่า
บริการเป็นไง
บริการเยี่ยมออกง่ายค่ะ
ครับผมเซลล์ชื่ออะไรครับ
พี่แตงค่ะ
โอเคครับผมก็สุดท้ายขอให้ต่ายและครอบครัวร่ำรวยเฮงๆนะครับผมก็ใช้รถอย่างมีความสุขนะครับผมอ่าไงพี่ลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเคถ่ายรูป